แนะนำ ห้า เครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนิยมที่ควรมีติดบ้าน หนึ่ง เครื่องทำน้ำแข็ง Alectric รุ่น ไอ ซี เอ สิบสอง รุ่นนี้สามารถทำน้ำแข็งได้ เก้า ก้อนภายใน แปด นาทีครับ และผลิตได้มากสุดถึง สิบสอง กิโลกรัมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีระบบป้องกันน้ำหยด มีเซ็นเซอร์ตรวจจับ และการแจ้งเตือนน้ำแข็งเต็ม มีโหมดระบบทำความสะอาดตัวเอง พื้นที่กระจายความร้อนเพิ่มขึ้น กำจัดความร้อนได้ดีกว่า ความเร็วในการทำน้ำแข็งรวดเร็วมากขึ้น ความจุน้ำ สองจุดสอง ลิตร ตะกร้าน้ำแข็งความจุปริมาณ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม น้ำหนักสินค้าอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลกรัมครับ คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และเช็คราคาสินค้าตามพิกัดที่ให้ไว้ในคำอธิบายวิดีโอครับ สอง เครื่องทำน้ำแข็ง HAFELE Portable ice maker ขนาด สอง ลิตร วัสดุเป็นแบบพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็ Stainless Steel ครับ สีตัวเครื่องนั้นมีด้วยกัน สอง สีครับ สี Stainless Steel แล้วก็สีแดงครับ ขนาดความจุ สอง ลิตรครับ มีระบบควบคุมแบบอิเล็กทรอนิกส์พร้อมปุ่มกด สามารถเลือกขนาดน้ำแข็งได้ สอง แบบครับ แบบใหญ่หรือแบบเล็กรูปทรงกระสุน จำนวน เก้า ก้อนใน หนึ่ง รอบการผลิตครับ รอบการทำน้ำแข็งใน หนึ่ง ครั้งประมาณ หกถึงสิบสาม นาทีครับ ปริมาณการทำน้ำแข็งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น สูงถึง สิบสอง กิโลกรัมครับ ปริมาตรตะกร้า ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม มีไฟแสดงสถานะน้ำแข็งเต็มหรือแจ้งเตือนให้ทำการเติมน้ำ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมครับ มีที่ตักน้ำแข็งและตะกร้าน้ำแข็ง ใช้งานสะดวกและทำความสะอาดง่าย คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และเช็คราคาสินค้าได้ตามพิกัดที่แจ้งไว้ในคำอธิบายวิดีโอครับ สาม เครื่องทำน้ำแข็ง GENNEW รุ่น จี เอ็น ไอ เอ็ม หนึ่งสอง ทำน้ำแข็งเร็ว เก้าถึงสิบเอ็ด ก้อนภายใน หกถึงเก้า นาทีครับ แท้งน้ำมีความจุ หนึ่งจุดหก ลิตรครับ แถมฟรีที่ตักน้ำแข็งครับ มีแผงปุ่มกดแบบภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ คู่มือใช้งานภาษาไทยครับ วัสดุระบายความร้อนของเครื่องทำจากทองแดง อลูมิเนียม ฝาเปิดโปร่งใสเพื่อดูน้ำแข็งได้ง่ายครับ น้ำแข็งจะเป็นแบบก้อนกลมนะครับ น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ เจ็ด กิโลกรัมครับ ทำน้ำแข็งได้ สิบห้า กิโลกรัม ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจรุ่นนี้ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และเช็คราคาสินค้าได้ตามพิกัดที่แจ้งไว้ในคำอธิบายวิดีโอครับ สี่ เครื่องทำน้ำแข็ง ESUN รุ่น อี ไอ เอ็ม หนึ่งหก เอส ตัวเครื่องทำจากสแตนเลส มีแผงควบคุมภาษาไทยและอังกฤษ ผลิตน้ำแข็ง เก้า ก้อนต่อรอบ ใช้เวลาประมาณ หกถึงสิบสาม นาทีต่อรอบครับ ทำน้ำแข็งในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ประมาณ สิบห้า กิโลกรัมครับ ถังความจุน้ำ สอง ลิตรครับ ความจุของถาดน้ำแข็ง ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัมครับ รูปทรงน้ำแข็งเป็นรูปทรงหัวกระสุนครับ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง กิโลกรัมนะฮะ ดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมและเช็คราคาสินค้าได้ตามพิกัดที่แจ้งไว้ในคำอธิบายวิดีโอครับ ห้า เครื่องทำน้ำแข็ง Conair รุ่น ซี แซด บี สี่ห้า เอฟ บี ผลิตน้ำแข็งได้อย่างรวดเร็วในเวลาเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ช่วยให้คุณสนุกกับปาร์ตี้ได้ไม่มีสะดุด หมดปัญหาเรื่องน้ำแข็งหมด และผลิตไม่ทัน สามารถผลิตน้ำแข็งต่อวันได้มากสุดถึง สองร้อยห้าสิบ ก้อน และในแต่ละครั้งที่ผลิตน้ำแข็งสามารถผลิตได้รอบละ ยี่สิบสี่ ก้อน มีระบบระบายความร้อนที่รวดเร็ว สามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี ความจุน้ำแข็ง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ความจุช่องเติมน้ำ สอง ลิตร ดีไซน์เรียบง่ายวางตรงไหนก็สวยงาม คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และเช็คราคาสินค้า ได้ตามพิกัดที่แจ้งไว้ ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือ ห้า เครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนิยม ที่ควรมีไว้ติดบ้านครับ ถ้าชอบรุ่นไหนก็ตามพิกัดไปได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ